มาก็จะเป็นการยกตัวอย่างของการเอาตัว LARK นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่า LARK Base เนาะมาใช้ในเรื่องของงานการตลาดนะเพื่อทำพวก CRM นะครับ แล้วก็ในตัว Sales Force เพื่อเลือกทำเรื่องของพวก คลุมงานขายอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะมายกเคสให้ดูว่า Synerry เอา LARK มาดัดแปลงใช้ยังไงนะครับ ทีนี้ตัวนี้วิกิเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าวิกิเนี่ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนโฟลเดอร์ใหญ่แหละ แต่มันจะรวมลิงก์นะครับเชื่อมไปหาระบบหรือข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์เอกสารไฟล์ Excel หรือ Base อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของทาง Synerry นะครับว่าเราเอามาดัดแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองเปิดให้ดูตรงนี้ก็จะเป็นตัวใช้ Doc นะครับในการกำหนดอะไรต่างๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องแผนการตลาด เราจะดูหัวข้อไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนไปดูได้แบบไวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเอกสารทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Marketing เราจะอยู่ที่นี่นะครับ ที่เห็นนี่คือหน้าจอของตัว CRM นะครับ Database อันนี้ก็คือตัว Base นะครับ ซึ่งตัว Base เนี่ยนะครับลองย่อซ้ายดูนะครับ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าเพิ่ม field นะครับ เพิ่ม field form ได้ตามต้องการเลยนะครับ อันนี้ก็ยกตัวอย่างถ้าเราต้องการที่จะเพิ่ม field นะครับ field จะเป็นแบบไหน เป็น text เป็น single นะครับ เป็น multi ก็คือแบบสามารถเลือกได้หลาย ๆ อันนะครับ assign ไปที่ใครนะเป็นเรื่องบุคคลวันที่แนบไฟล์นะครับ ก็เรียกว่าครบสูตรเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันใหม่ ๆ ที่เขากำลังทยอยอัปเดตขึ้นมาเนาะก็ค่อนข้างเยอะเลย จริง ๆ การมอง Base เนี่ยก็อาจจะมองเหมือนเหมือนตัว Excel อีกรูปแบบหนึ่งแหละ เพียงแต่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบของ row column ในเรื่องของฐานข้อมูลนะครับ ที่เราสามารถที่จะเอาไปออก dashboard ได้แบบง่าย ๆ นะครับ แล้วก็ยังมีคุณสมบัติอีกหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างข้อมูลของทาง Synerry นะครับ เราก็จะมีข้อมูลของลูกค้านะครับ แยกตามกลุ่มแยกตามอะไรต่างๆนะครับ มีลูกค้าภาครัฐลูกค้า เอส เอ็ม อี นะครับ อันนี้ก็เปิดเป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆก่อน ทีนี้ในตัวงานชุดนี้ครับจาก field form ที่เรามีเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะออก dashboard ได้เลย อันนี้ก็คือตัวอย่างพวก dashboard นะครับที่ทางไมค์สร้างไว้ให้พี่นะครับ ก็จะมีเรื่องของการเรียกว่าตาม status ตาม stage นะครับ มีลูกค้าเท่าไหร่นะสามารถที่จะสร้างตัว dashboard นะครับ หรือกราฟแบบที่เป็น funnel นะครับ ว่าแต่ละ flow แต่ละคอลัมน์เนี่ย <coughs> มีจำนวนอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเรื่องของการติดตามลูกค้าในแต่ละเดือนอย่างเงี้ยนะครับในแต่ละวันเลยใช่ไหมพี่แม่นี้
ใช่ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างฐานข้อมูล แล้วเราก็จะมีการแยกตัวภาคเอกชนมีเบอร์โทรมีต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นฐานข้อมูลบริษัทนะครับ ที่เป็นลูกค้ากลุ่มเป้าหมายของทาง Synerry นะครับเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลเรียกว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ตามที่เราต้องการจะเก็บนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นพวกฐานข้อมูลนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่เกริ่นไว้เมื่อกี้เราเพิ่ม field form อะไรต่างๆนะครับ สามารถที่จะจัดไอตัวเขาเรียกเรียงลำดับใช่ไหมพี่ไมค์
ใช่ค่ะ
โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ เรื่องของตัว Field Form Database นะครับ จะเอาอะไรไปอยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอยู่ก่อนหน้าหลังนะครับ สามารถที่จะจัดการได้เนาะ แล้วตัวนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของตัว View นะครับ ว่าเราจะ filter เราจะอ่า View มองมุมอ่า filter อยู่ตรงนี้นะครับ ว่า
อ่าใช่ค่ะ
เราต้องการที่จะฟิลเตอร์ระหว่าง field อะไรนะครับ ค่าอะไรนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตามข้อมูลต่างๆที่เรามีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างเรื่องของตัวลักษณะของการบริหาร เราจะซอสก็ได้นะครับ จะซอสแบบไหนนะครับ sort ตาม row คอลัมน์ไหนเนาะ อันนี้ล่ะ
อืม
อันนี้ก็จะกลายเป็น
sorting
sorting โอเคนะว่าจะให้มัน data มันอยู่ชิดซ้ายชิดขวากันหน้ากันหลังใช่ไหมความสูงนะครับ ทีนี้มีอะไรอีกเอ่ย โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็มาเรื่องของตัว dashboard นะครับเมื่อกี้ที่เราทำไปเราก็บอกเราไม่ sync นะครับ ตัว dashboard เนี่ยมันสามารถออกได้หลายรูปแบบทั้งแบบ text นะครับ ทั้งแบบตัว pie chart เนาะเป็นข้อมูลต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ก็แต่ว่า Synerry เนี่ยมีการแยกข้อมูลค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะหลากหลาย แล้วเวลาที่เราทำตัว Present นะครับ เราสามารถที่จะกดอย่างนี้นะครับ ก็เรียกว่าทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ เรื่องความสวยงามอะไรต่างๆของข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไม่ยากนะครับ เป็นลักษณะของการแค่เอาตัว row เอาฐานข้อมูลต่างๆนะครับ มา cross กันนะครับ ว่าเราต้องการให้มันออกอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฐานข้อมูลในเรื่องของตัวการติดตามนะครับ ลูกค้าในแต่ละกลุ่มอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีจำนวนบอกนะครับ เป็น flow นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น dashboard ของที่เราเก็บลูกค้าของ LARK ของทาง Synerry นะครับ มีตัวฐานข้อมูลของตัวสารบัญเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นเริ่มเข้าไปทางฝั่งเซลล์ละฝั่งนี้ข้างล่างเดี๋ยวอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเรียกว่าเอามาทำ Database เนาะ อันนี้ก็จะมีการจากฐานข้อมูลที่เรามีครับ เราสามารถที่จะสร้างวิวนะครับ เรียกว่าได้หลายได้หลายรูปแบบเลยตามต้องการอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ยังสามารถแสดงผลในรูปแบบกันบังนะครับ หรือปฏิทินนะครับ อย่างเงี้ยก็ทำได้หมดนะครับ จะเป็นพวก Gantt chart นะครับ เป็นแบบแกลเลอรี่เนาะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของตัวงานทางด้าน CRM นะครับ ที่ทาง Synerry เนี่ยเอา LARK มาใช้ในการเก็บข้อมูล แล้วก็ออก dashboard เพื่อวิเคราะห์ข้อมูลในการเอาไปทำงานกลยุทธ์ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้อันนี้ไม่เสริมนิดนึงคือถ้าเป็นตัว base จริงๆอ่ะมันมันสามารถสร้างเป็นลักษณะเป็นแบบฟอร์มได้ด้วย
อืม
นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะยกตัวอย่างในอีกหัวข้อหนึ่ง อันนี้จะลงลึก
อ่าอันนี้ไปขยับเนาะ ทีนี้ในตัวเรื่อง CRM นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลบนฐานข้อมูลต่างๆ ทีนี้ข้ามไปตัวของ
ค่ะ
Salesforce เลยแบบไวๆนะครับ ของทาง Synerry เนี่ยตัว Salesforce ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตัวนี้นะครับ Salesforce Salesforce มีอะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อ่าอย่างนี้ครับทำ Sales Forecast นะครับ เราก็จะมีเรื่อง row เรื่องคอลัมน์อะไรต่างๆ เราจะ forecast ตามประเภท Product นะครับ ว่า stage ของ พี โอ นะครับ มีโอกาสที่จะเป็น พี โอ แค่ไหนนะครับตัว activity อยู่ใน stage ไหนนะครับ เป็นปีเป็นเดือนอะไรต่างๆนะครับ ตามข้อมูล อันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลทางด้านของ Sales Force นะครับ แล้วก็พอเราดึงข้อมูลออกมาออก dashboard เนี่ยครับ เราก็จะสามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ ยกตัวอย่างของทาง Synerry อย่างเงี้ย เราก็จะดูเรื่องของว่าแต่ละ stage นะครับ ว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบ Flow Sale ของแต่ละบริษัทนะครับ มีดูตาม Product นะครับ ว่าเรามี forecast Product อะไรยังไงแค่ไหน แล้วก็ เรื่องของ pitching นะเนื่องจาก Synerry มีงานประมูล แล้วก็เราจะดูเฉพาะพวกที่มีโอกาสมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถที่จะแยกดูตามเดือนตามปีนะครับ ก็สามารถที่จะดึงข้อมูลนะครับ ออกมาแสดงผลได้แบบง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตัว dashboard รวมนะครับ หรือข้อมูลพวก พี โอ นะครับ ตัว forecast LARK นะครับ แล้วก็แล้วก็ ลองกลับมาดู ผ่านวิกิ อันนี้ก็จะเป็นการทำตัว Index นะครับของทางฝั่ง เอ อี นะครับ เอ อี เราจะมี Product อะไรบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำ Synerry จะมีการทำ Product Mapping นะครับ ว่าสินค้าตัวไหนประมาณการไว้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตัว tracking activity นะครับ ว่า activity ของเซลล์นะครับ เขามีการทำอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ แล้วก็สามารถที่ออกเป็น dashboard ได้นะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างยืดหยุ่นในการทำรายงานในทำอะไรต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก rate card นะครับของทางบริษัท เราก็จะเอาข้อมูลที่มันเกี่ยวกับพวกงานการตลาดงานขายมาไว้ที่นี่หมดเลยนะครับ การเข้าถึงก็จะเรียกว่าใช้งานง่ายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพวก product mapping แล้วก็ อันนี้จะเป็นเรื่องของเราเอา LARK มาเก็บข้อมูลเรื่องของ อี จี พี เนาะเรื่องของ อี จี พี ก็คือการประมูลนะครับ เราก็จะวางเป็น flow เลยว่าตั้งแต่เราได้ ที โอ อาร์ มามีการตรวจสอบเราเข้าแล้วแพ้เข้าแล้วชนะนะครับ เราสามารถที่จะเรียกว่าสร้างฐานข้อมูลของเราไว้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่าง นะครับ มีเรื่องของอ่าเรามีข้อมูลเรื่องของว่าที่ไหนจะ pitching เมื่อไหร่นะครับ มี dashboard ขึ้นมานะครับ แยกข้อมูลนะ ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้หมดเลยบอกว่าจำนวนงานทั้งหมดมีเท่าไหร่ Product แต่ละตัวมีอะไรยังไงบ้างแยกตามประเภทนะครับ แยกตามช่วงเวลา แยกตามปีนะครับ หรือแม้กระทั่งว่างานไหนที่เราเข้าเข้าแล้วแพ้นะครับ ไม่เข้าเพราะอะไรยังไงประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น flow ในส่วนของตัวเรียกว่า ฝั่งงานขายนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีพวก เนี่ยครับข้อมูลพวก telesales พวกอะไรต่างๆเนาะ CRM
ที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกสีเขียวใช่ค่ะ
เนี่ย ปึ๊บโอเค อันนี้เรามีการดัดแปลงเพิ่มนะครับ ก็คือว่าเราเอาข้อมูลเนี่ยมาออก dashboard เพื่อที่จะติดตามการทำงานของฝ่ายขายเลยนะครับ ว่าแต่ละคนนะครับอยู่ stage ไหนนะครับ อย่างนี้ฮะเรามี เอ อี อยู่ สามสี่ คนเราก็จะบอกว่าคนไหนถือลูกค้าอยู่เท่าไหร่นะครับ นัดได้แล้วเท่าไหร่นะครับ ฐานข้อมูลของเราทั้งหมดมีเท่าไหร่ สัดส่วนของประเภทลูกค้าตามแบ่งตาม Product นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาวิเคราะห์นะครับ ได้แบบละเอียดนะครับ จากนั้นทางฝั่ง Synerry เนี่ยก็จะมี เอ อี แต่ละคนก็จะมี dashboard ของตัวเองอย่างเงี้ยครับนะมีลูกค้าทั้งหมดเท่าไหร่นัดได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนนะครับไปนัดลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ เอาสินค้าอะไรไปขายนะครับ มีการโทรหาลูกค้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ track ตามกลุ่มประเภทของลูกค้าที่ทาง เอ อี คนนี้เขาโทรนะครับ ก็เยอะนะครับ summary การนัดได้ในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะดึง report ออกมาให้หมดเลยนะครับจำนวนการโทรเปิดในแต่ละเดือนนะครับ เปิดกลุ่มไหนนะครับ แล้วก็นัดได้แล้วกี่รายนะครับ ใครไปที่ไหนมาบ้าง เป็นลูกค้าภาครัฐภาคเอกชนนะครับจำนวนการประชุมรายเดือนยอด พี โอ forecast อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้เราก็ไปดึง Data นะครับจากหลายๆตัวนี้ขึ้นมาแสดงนะครับ ว่าเรามี forecast อยู่เท่าไหร่จำนวนการ forecast ประมาณไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรียกว่าในเซลล์หนึ่งคนเนี่ยหน้าจอแบบ all in one dashboard เนี่ยก็คือสามารถที่จะดูข้อมูลของ เอ อี คนนี้ได้เลยนะครับ ว่าเขามี stage อะไรยังไงประมาณไหนนะครับ หรือถ้าอยากดูให้มันสวยๆเราก็กดเป็นโหมด presentation แบบนี้ก็ได้นะเป็น full screen นะครับ เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วถ้าสมมติเราอยากดูข้อมูลอันไหนเราก็สามารถกดเข้าไปนะครับ ก็เพื่อที่จะดูข้อมูลนั้นๆได้ตามต้องการเรา เอ้ยตามที่เราต้องการนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเนาะของงานขายของทาง Synerry นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของแต่ละคนอีกเนาะ แล้วก็จะมีตัว dashboard อันนี้ข้อมูลตรงนี้ยังไม่มา มีรายชื่อของคู่แข่งนะครับ อันนี้ก็เป็นคู่มือการเก็บข้อมูลนะครับ ก็เรียกว่า
จะมีจะมี
ใน
project list อีกค่ะ project list อันเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับการการบันทึก log ว่าเซลล์หรือ เอ อี เขาไปที่ไหนมาบ้างวันไหน แล้วในแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยค่ะมี
อืม
forecast ที่ขึ้นไหม หรือว่าในแต่ละครั้งที่ไปเนี่ยเรามีการต้องทำการบ้านส่งลูกค้าไหม action ต่อไปจะเป็นเมื่อไหร่ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นลักษณะ reminder ต่อไป
อืม เนาะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น flow นะครับ ก็อาจจะดูเหมือนข้อมูลเยอะนะครับ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานก็ไม่มีความซับซ้อนอะไรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าดูกดดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ทางเรากดดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะมีซึ่ง field form พวกนี้เราสามารถที่จะสร้างได้หมดนะครับ ว่าจะเอาอะไรอยู่บนอยู่ล่างจะเพิ่มจะลบนะครับ จะปรับแต่งนะครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่าถ้าจะต้องการที่จะส่งข้อมูลหรือไปคุยกับใครนะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เลือกชื่อ แล้วก็ข้อความที่เราต้องการนะครับ เพื่อส่งไป alert นะครับ เวลาที่ไปปุ๊บ ตัว alert มันก็จะ alert เข้ามาในตัวแชทนะครับ ของตัวผู้ใช้งานคนนั้นๆนะครับ
ใช่
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ในส่วนของตัว อ่า CRM กับ Salesforce แบบรวบๆไวๆเนาะเพราะว่าเท่าที่ดูนี่ก็คือตอบโจทย์หมดทุกข้อไหมพี่ไม้ที่เราเขียนไว้ อี ที พี ไปแล้ว Database
ชีวิตไปแล้วใช่
หลากหลายมุมนะครับทำฐานข้อมูล Salesforce CRM ทำ Flow ของ Sales นะครับ ก็เรียกว่าครบจบถ้วนกระบวนความเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของตัวเรื่องงานขายนะครับ
ใช่ จริงๆ เรื่องงานขายของ Synerry มันจะมีเรื่องของการเอาฟอร์มใน LARK อะมาใช้เพื่อที่จะเหมือน get requirement กับลูกค้าก่อนที่เราจะเข้าไป present ด้วย แล้วก็หลังจากที่เรามีการ
อืม
present เสร็จอะเราก็จะใช้ตัวฟอร์มใน LARK นี่แหละที่จะเป็นตัวที่ให้ลูกค้าประเมิน
อ๋อ
แล้วก็เก็บเป็นฐานข้อมูลว่าเอ่อพัฒนาเอ่อ
อ่า
เอ อี คนนั้นมีการพัฒนาในเรื่องต่างๆ มากน้อยแค่ไหน
อ๋อนี่ไง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ แต่อันนี้ก็คือมันอยู่ภายใต้
ใช่
LARK เหมือนกันนะครับก็คือสามารถที่จะออกแบบฟอร์มนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ภายใต้ LARK
เพื่อที่จะสอบถามต่างๆได้ เดี๋ยวนี้เราโชว์ทำ showcase อีกทีหนึ่งในตัวแบบประเมินแล้วกัน
ได้ค่ะ
อ่าโอเคอ่ะมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
น่าจะหมด โอเค